ฮะ สุ่มเวลาชีวิต เอเอาเป็นไงเป็นกันเลยวะ บ้าน่าได้แค่แค่หนึ่งวัน เฮ้อ ไม่อยากจะเชื่อ ไปหาเพื่อนๆดีกว่า เหลือเวลาไม่มากแล้ว
ไม่เป็นไรนะไมค์
ฮือฮือ
สวัสดีทุกคน นี่ใครเหรอ คนผมเหลืองอะ
นี่คือไมค์เป็นเพื่อนใหม่นะเพิ่งเข้ามาในกลุ่ม
อ๋อโอเค
ทุกคนเรามาบอก เวลาชีวิตกันเถอะเราได้หนึ่งร้อยปี
เราได้แปดสิบปีเราได้เจ็ดสิบห้าปี
เราได้เออ
เราได้สองวันเองอะฮือฮือ
ทุกคนไมค์น่าสงสารมากนะเราแบ่งเวลาชีวิตให้ไมค์กันเถอะเดี๋ยวก่อนสิรินยังไม่ได้บอกเลย
อืมอืมงั้นรินก็รีบรีบบอกมาสิเสียเวลา
เออ เราได้หนึ่งวัน
คิดในใจไม่จริงฉันต้องหาทางโกหกเออทุกคนคือความจริงเราได้ห้าชั่วโมงแต่เรากลัวทุกคนจะเสียใจ
ทุกคนต้องแบ่งเวลาให้ไมค์นะส่วนรินก็แบ่งให้ไมค์เถอะนะไมค์ไม่มีเพื่อนเลยมาเล่นกับพวกเราอาน่าสงสารมากๆ
แต่เราได้แค่หนึ่งวันเองนะครีม
ทำไมเธอใจร้ายจังรินเราทำอะไรผิดหรอ
เห็นไหมเธออย่าเห็นแก่ตัวไปหน่อยเลยนะรินไม่เขาน่าสงสารจริงๆ
อืม งั้นฉันไปเบ่งให้ก็ได้
ขอบคุณนะทุกคนเรามีชีวิตต่อได้อีกเยอะเลย